ครบเวลานะครับสองชั่วโมงนะครับ นี่หมักครบเวลานะครับสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะกลับแป้งแล้วก็จะเก็บเลยนะครับ เราไม่ได้ทอดวันนี้นะครับเราจะทอดพรุ่งนี้นะครับ พอกลับแป้งเสร็จก็จะเก็บเลยนะครับ มาดูวิธีกลับแป้งนะครับ ถ้าเราไม่กลับแป้งนะครับ พอเราไปทอดปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ก็จะผิวไม่เนียนนะครับ ผิวก็จะออกหยาบๆนะครับ มีน้ำนะครับ ให้สังเกตนะครับ เราก็สะบัดสะบัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แป้งก็จะเนียนขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่กลับนะครับ มันก็จะผิวก็จะหยาบนะครับ ตอนเราไปทอดนะครับ ความฟูก็จะไม่เต็มที่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทอดวันนี้นะครับ เราก็หมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับวิธีกลับแป้งนะครับ พยายามอย่าให้แป้งมีฟองอากาศนะครับ ถ้ามีฟองอากาศ ตอนไปทอดจะไม่ค่อยสวยนะครับ แป้งเออปาท่องโก๋ก็จะอมน้ำมันนะครับ พยายามอย่าให้อย่าให้แป้งมีฟองอากาศนะครับ จะดีนะครับ
พ่อดูพิซซ่าดิ พ่อ
อืม อืม ครับ
มันเพียง
ถ้าเกิดว่าเราเราจะทอดวันนี้นะครับ เราก็ หมักต่อนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเราจะทอดวันนี้หมักต่อหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงเราก็จะปูใส่ถาดนะครับ แล้วก็พักในถาดอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปทอดได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทอดวันนี้นะครับ จะไปทอดพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ เราก็จะเก็บนะครับ มาดูวิธีเก็บนะครับ นี้เราจะใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดถุงนะครับ น้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับ การเก็บนะครับ
พ่อเอาหนังยางเลย มือมันว่า
ก็จะเก็บเข้าตู้เย็นแบบนี้นะครับ
ใส่ยามามะให้หน่อย
ใส่ตู้ช่องธรรมดานะครับ อุณหภูมิตู้ประมาณห้าองศาหกองศาเจ็ดองศานะครับ ไหวไหว ไหว ฮะ เล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหไปปล่อยอ่ะ
แต่มันลื่นดิ
โอ้
มันลื่นดิ
ไปปล่อยอย่างนี้พ่อก็เปียกดิ
คือว่าเปียกไว้แต่ละ
โอ้
ทำใหม่ให้เลย
เร็วๆพ่อถ่ายคลิปอยู่ เร็วๆพ่อถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยว โอ้ย
มาพอก่อน โอ้
ดินตะวัน
อะ
ป้า
แน่
ทำไมไม่แน่นแน่
มันเป็นน้ำมันไงมือพ่อเป็นน้ำมันไง
มันไม่แน่นเดี๋ยวบีบมัน
เออเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวพ่อเก็บแป้งก่อนแป๊บนึง ให้พ่อเก็บแป้งก่อน คนน้อยก็จะใช้เลย น้ำมันนะครับ บางๆนะครับ
ไม่เล่นอะไร แม่แม่ ไม่รู้หรอก
แบบนี้นะครับ หมักสองชั่วโมงนะไม่เกินสองชั่วโมงนะครับชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะมากลับแป้งกลับแป้งเสร็จก็ เก็บเข้าตู้เย็นเลยนะครับ ถ้าเราไม่ทอดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไม่เข้าตู้เย็นนะครับ เราจะต้องนวดแป้งให้แข็งๆนะครับให้ให้อ่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการหมักแป้งเนี่ยการหมักแป้งถ้าเราหมักนานๆนะครับ แป้งก็จะเหลวไปเลยนะครับ เราจะหมักกี่ชั่วโมงขึ้นอยู่กับน้ำนะครับน้ำที่เราใส่นะครับ นะครับ
ไปตั้งให้มึงโอ้
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเข้าตู้เย็นแบบไหน เดี๋ยวมาดูนะครับแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ตู้ตู้ลมนะครับ ตู้ที่เขาแช่น้ำขวดนะ
เปิดร้าน
อันนี้แป้งแป้งที่เหลือจาก
เพลงที่แกไหน
งานที่แล้วนะครับ แป้งที่เหลือจากงาน ก็จะใส่ตู้ช่องลมแบบนี้นะครับ
โอ้ย
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ว่าแป้ง
เดี๋ยวพอเก็บแป้งแล้ว
เดี๋ยว
งานจะปิด
รอไม่ได้
โอเคนะครับ